ตัวชงฝั่งเจ้าบ้าน ต้องดูว่าใครจะทำหน้าที่ชงหลักระหว่างซะ มวยอ่อนวันนี้โอ้เข้าวินล้วนเลยนะ สามเหลี่ยมนะ เมียสั่งลุยว่างั้นนะ <laughs> เจ้าบ้านเป็นซะคลองตันน้องปอในตำแหน่งตัวชงนะครับ ตำแหน่งตัวทำคือหนึ่งหัวระเบิด
ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคู่เอกมาแล้วนะครับ
ส่วนทีมเยือน ตำแหน่งตัวชงเป็นหลวงพี่ป้างกับปีศาจเหลือ
คู่เอกมาแล้วนะครับ
ตัวทำคือแบงค์หัวระเบิด
เป็นการข้ามหัวข้ามแปรครับแลกระหว่าง
ใครคมกว่า
เจ้าหนุ่ยหัวระเบิดแลกกับ
ใครป้อนลูกได้แม่นกว่า
เจ้าแบงค์ปีศาจครับตะกร้อเชิงสามสามนะครับ ยืนอยู่สามคนฝั่งผู้บรรยายครับคือเจ้าซะอยู่ขวาเจ้าปอนสนเบนยืนอยู่ตรงกลางและเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดยืนอยู่ตรงสายสุด เป็นตัวทำหลักครับ นะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับเสื้อดำคือเจ้าแบงค์หัวระเบิด
เปิดแปลได้หมดใครที่จับขานอกนะฮะ
นะครับแล้วก็เจ้าเหลือปีศาจ และหลวงพี่ป้าง เป็นตะกร้อเหลี่ยมสามสามนะครับ
รบกวนให้ จำ ถ้ามีโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปคู่กันไว้ก็จะปลอดภัยนะ
สนามพัฒนาการซอยสามสิบสองนะครับถือว่าเป็นนัดปิดสนาม นะครับนัดสุดท้ายนะฮะ
โอ้ขอบคุณทางติดจ้างนะและหลายๆค่ายด้วยที่
วันนี้เราไลฟ์สดเป็นคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้แล้วครับ
เข้าร่วม สนุกมากนะทุกคู่นะครับ
เสร็จจากคู่นี้เราก็จะกลับนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นต่อจากจากบุรีรัมย์ทีมแดง
เพราะว่าเรา ไลฟ์สดกันหลายคู่แล้วนะครับ
ทีมงานของพี่จิมมี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official
ปีศาจตะกร้อเดินทัพโดยเจ้าหนุ่ยแล้วก็เตี้ย
โดยแฮมนอลจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับ
ปามหาสถานทอง นะแล้วก็เจ้าศักดาแล้วก็หลายหลายค่ายซุปเปอร์สี่ด้วยนะครับ วันนี้ผู้ชมเราถือว่าหนาตาเลยทีเดียวนะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับ สิบสองแต้มนะครับ
วัดอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับ
สิบสองแต้มคือเส้นใจที่กำหนดไว้นะครับ
ทุกคู่ ขอตะกร้อเข้าสนามให้ด้วย
กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าเราใช้มือจับเอานะครับ พื้นที่มันไม่น่าจะเพียงพอในการตั้งขากล้องครับ สัญญาณภาพชัดไหมเอ่ยส่งบอกด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่สนามตะกร้อเราอยู่ไหนเอ่ย ใครขโมยตะกร้อไป อย่าเพิ่งนะครับเอามาคืนก่อน มีลูกเดียวด้วย แม่พี่ตาไปซ่อนเป็นที่ระลึก แม่นานๆแกจะเข้าวินนะ
เอามือจับเอาดีกว่ามันยังบ่เคียงพวกเจ้า
อ่ะ หนุ่ยหัวระเบิดวอร์มอัพก่อน
พวกเจ้าจังได้เล่นแบบ
ปีศาจวอร์มแล้วให้หนุ่ยวอร์มบ้าง
อิสระ สวัสดีทุกท่านสวัสดีพี่น้องชาวสปปพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะครับ
ปีศาจครับคำตัดสินของกรรมการจบเลยนะ นะขานอกไม่เอานะเอาตามคำตัดสินนะ เช่นเดียวกันกับเจ้าสนามนะเจ้าซะไม่มีเถียงอยู่แล้วสำหรับเจ้าซะ นะ หนุ่ยหัวระเบิดก็เช่นเดียวกันนะไม่เคยมีประวัติการเถียง
รอสักครู่นะครับ
จะมีบ้างกับปอนสวนเบนของทีมเจ๊นางนะฮะ
รอสักครู่นะครับ
มา สวนเบนส่งเข้าประกวดฝั่งปีศาจได้ส่งลูก
รอสักครู่ พีเสกดาวไลท์สนามพัฒนาการซอยสามสิบสองครับ
นี่คือคู่คู่สุดท้ายของสนามนี้
นะ จัดโดยโปรโมเตอร์ฟู เอาละครับเริ่มต้นกับสู่เกมครับ
หากเข้าตรงนี้ที่นี่จะเป็นตำนาน
เกมระดับสามสาม
สามเลย
เกรด บี บวกยังไม่ถึงเกรดเอครับ
ขอเสียงปรบมือให้คู่เอกผู้นำรายการด้วย
นะฮะเจ้าปอนสวนเบนครับยืนคู่กับ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณ
ซากองตันเกมรับให้เจ้าหนุ่ยระเบิดเป็น
แพ้ชนะมีแน่นอนคู่นี้
ตัวทำหลักครับ ส่วนฝั่งผู้บรรยายคือเจ้าปีศาจและ
ทำใจไว้ล่วงหน้า
ทางฝั่งฝั่งของหลวงพี่ป้างยืนหลัก เป็นตัวเซตจังหวะ
ทวนกันให้ชัดเจนนะป๋า
ให้กับเจ้าแบงค์ครับข้ามหัวข้ามแปรครับ
สิบสองแต้มในเดียวพร้อมครับ
สิบสองแต้มครับ
พร้อมศูนย์ต่อศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับ เปิดด้วยซ้าย เจ้าหนุ่ยครับ นี่ฮะกดใส่หลวงพี่ป้างเลยครับจังหวะแรก ถือว่าเจ้าตัวนี่ทักทายด้วยจังหวะได้ดีครับจังหวะของเจ้าหนุ่ยของระเบิดคนนี้
สาม ศูนย์ศูนย์
แต้มอยู่ที่ศูนย์เท่าครับ เจ้าเหลือ โอ้โหจังหวะ
นะฮะ หนักแรงไม่เป็นต่อเป็นรองแน่นอนสำหรับตำแหน่งตัวทาง
ของเจ้าปอนสวนเบนครับ
แบงค์ปีศาจก็จะได้เปรียบความสูงของร่างกาย วัดกันที่ตัวชงนะเกมนี้ พร้อมศูนย์ต่อศูนย์
แต้มศูนย์เท่าครับ เจ้าบอล เจ้าหนุ่ยลูกนี้เอาแล้วครับล้นครับ จังหวะสุดท้ายครับ โอ้โห
ทิ้งสี่
ถือว่าเป็นบทลงโทษครับจังหวะล้นไปของเจ้าปอนสวนเบนจังหวะนี้ฮะ อืม
วัดกันที่ตัวชงนะสำหรับเดี่ยวข้ามหัว
ถือว่าเป็นบทลงโทษครับ เบิกชัยเบิกล่องกันที่หนึ่งศูนย์ครับ
ขอพื้นที่กว้างๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะฮะ หนึ่งศูนย์
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ อืม เจ้าหนุ่ยครับอืม เจ้าหนุ่ยนี่ตัวบางร่างเล็กนะครับส่วนเจ้าแบงค์หัวระเบิดเนี่ยก็
ปล่อยหางบนร่างกายอยู่เจ้าบ้านนะ
ตัวหนาตึ๊บเลยแหละครับสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ เจ้าหนุ่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ
พร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ เฉือนมาเอ้า ปีศาจครับจังหวะนี้ อืมเจ้าปอนสวนเบนครับจังหวะนี้ครับ ไม่มีความเข้าใจกับเจ้าซะหรือเปล่าครับจังหวะนี้
หนึ่ง ต่อศูนย์
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ เจ้าสะ เจ้าหนุ่ย กดมาครับอื
เปลี่ยนส่งครับ
เกมกดจังหวะของเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดนี่ก็ถือว่าใช้ได้แหละครับ
กองเชียร์ด้านข้าง นะจังหวะนักกีฬาตามรบกวนหลบให้ไวนะอย่าไม่ว่าท่านจะเล่นฝั่งไหนนะอย่าใช้นะอย่ามีเจตนากีดขวางกองเชียร์ขอไม่เหยียบเส้นนะครับพี่จ๋านิดเดียวครับ นิดเดียวครับ พร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
แต้มสองต่อศูนย์ครับ โอ้ยหนึ่งต่อศูนย์
ตะกร้อออก ชิงสองพันบาทนะครับ หนึ่งต่อศูนย์
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ โยกมาครับจังหวะนี้เจ้าปอนครับเคลื่อนที่ เจ้าหนุ่ยครับอืม ก็ยืนพร้อมที่จะสวิงหัวอยู่แล้วล่ะครับจังหวะของ เจ้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ อ่าก็คือความคล่องตัวเจ้าตัวนี่ถนัดข้ามหัวข้ามแปรอยู่แล้วล่ะครับ
ศูนย์ต่อหนึ่ง
แต้มศูนย์ต่อหนึ่ง ขวามาครับจังหวะนี้ เอาละครับ เป็นบทลงโทษได้หรือไม่เจ้าหนุ่ยครับ อืมลูกนี้
ทีมงานเจ้าสนาม
ยกอย่างนี้ก็ต้องสวยแหละครับจังหวะเกมทำจังหวะสุดท้ายของเจ้าหนุ่ยครับ
วัดกันที่ตัวชงจริงๆนะสำหรับเหลี่ยมห้า
วัดกันที่ตัวชงทั้งสองคนครับ
อีกครั้งนะกองเชียร์ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ฮะขอขยับให้ผมนิดเดียวนะนิดเดียวครับนิดเดียว ขอบคุณมากขอบคุณมากพร้อมครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่หนึ่งเท่า
แล้วก็
เกมเสิร์ฟของเจ้าปอนสวนเบนครับ
หลบให้ไวนะเพื่อนๆที่เห็นวิธีลูกไปนะเพื่อง่ายต่อการตัดสินครับ พร้อม แต้มหนึ่ง ต่อหนึ่ง
อยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ เปิดหนึ่งจังหวะเจ้าปอน เฉือนมาครับจังหวะนี้เอาละครับ เฉือนได้
เดี๋ยว
โอ้ เจ้าแบงค์มียั่วด้วยครับ อืมจังหวะนี้
ถือเป็นเหลี่ยมยอดฮิตนะพร้อม สอง ต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับห่างกันที่หนึ่งแต้ม เจ้าซาเอ้าจังหวะนี้ควบจังหวะเองครับ เจ้าหนุ่ย อืม
เปลี่ยนส่งครับ แฟนๆแล้วก็หลบให้ไวนะนักกีฬาไม่มีพื้นนะ อ้าวพร้อม หนึ่ง สักครู่สักครู่ พร้อมหนึ่งต่อสอง
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ หลวงพี่ป้าง เจ้าแบงค์ครับ การตีหัวของเจ้าแบงค์มีใส่ เปลี่ยนทิศทางได้นะครับอุ้ยโทษนะครับโทษนะครับโทษครับ มีการเปิดเปลี่ยนทิศทางได้ครับเจ้าแบงค์
พร้อม สอง ต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สองต่อหนึ่งครับ ขยับนิดนึงครับ เจ้าหนุ่ยเอาเลยครับเปิดได้ เจ้าแบงค์ห่างเยอะครับ ลูกนี้เจ้าแบงค์ควบคุมจังหวะไว้หมดแล้วครับ จังหวะนี้ครับแบงค์ปีศาจครับ
เออ
รับหน้าที่หลอกหลอนแล้วครับเจ้าแบงค์ปีศาจคนนี้
อยู่ที่จังหวะนะ
เจ้าหนุ่ยครับ เจ้าปอนและเจ้าสะของตันครับสามสตาร์ครับ
ตอนนี้สกอร์สามหนึ่งนะ
คู่ผสมครับลูกนี้
หนึ่งไหนเสมอกันแล้วเสิร์ฟ นะครับ สิบสองไม่คิวนะครับพร้อม แหมถ่วงเวลาจริงเลยนะสำหรับปีศาจ
<laughs> สวัสดีคุณประวัติปฏิธานโตด้วยนะครับ
พร้อม สามต่อหนึ่ง
แต้มอยู่ที่สามต่อหนึ่งกันเช่นเคยครับ เจ้าสะเปิดด้วยซ้าย เจ้าปอดครับ โอ้ยเกี่ยวด้วยส้น เจ้าแบงค์เฉือนมาฝั่งซ้าย เจ้าปอน ตีฉิงโอ้ยจังหวะนี้
เปลี่ยนส่งครับ
เฉือนเข้าขาขวาของพี่ป้างครับหลวงพี่ป้างที่ถนัดเท้าซ้ายครับ
พร้อมปีศาจ ปอนหนุ่ยนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ
อืม โอ้ตีฉลาดครับจังหวะเกมทำของ เจ้าหนุ่ยหัวระเบิดคนนี้ครับถือว่าฉลาดมากครับ
อ่าขอไม่เข้าสนามนะพี่นึกนะ ขอไม่
สวัสดีคุณเสือใหญ่จันทร์สู้สวัสดีคุณ
พร้อมครับ หนึ่งต่อ
เพิ่มพูนทรัพย์มาใหม่ด้วยนะครับ เอาละครับเปิดด้วยซ้าย เจ้าแบงค์ครับ พอๆกันนะครับประสบการณ์ทั้งสองทีมครับทั้งตัวยก นะฮะ
พร้อม
อยู่ที่รายละเอียดแล้วครับว่าจะยกได้ขนาดไหนครับ ถือว่าเราไลฟ์สดเป็นคู่เอกนะครับ ลูกนี้เอาละครับ
ตะกร้อ
โอ้เจ้าหนุ่ยเกิดความผิดพลาดครับ
ปีศาจตะกร้อได้เปิ
อืม
ด
ห้าสี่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  ห้าสี่ต่อห้าสี่
เจ้าปอนถึงกับมือเท้าสะเอวแล้วครับจังหวะนี้
เข้มข้นเลยทีเดียวนะฮะ พร้อม สี่ต่อหนึ่ง
ห่างกันที่สามแต้มครับสี่ต่อหนึ่ง เจ้าปอน เอาแล้วครับ เกมเกี่ยวด้วยส้นของ ทางด้านของเจ้าเหลือเฟือนี่ก็ถือว่าดีครับ มันแป๊กไปครับจังหวะมันเบาไปครับ
พร้อมนะครับ หนึ่ง ต่อสี่
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสี่ โอ้ยจังหวะนี้หลวงพี่ป้าง เจ้าแบงค์ครับ ถือว่าซ้อมกันมาดีครับหลวงพี่ป้างเจ้าแบงค์และปีศาจครับ แบ่งรับแบ่งสู้ครับจังหวะทั้งสองคนทั้งปีศาจและทางของหลวงพี่ป้าง
พร้อม สี่ ต่อหนึ่ง
แต้มสี่ต่อหนึ่งครับตัดหน้าขวามา เจ้าป่อน หลวงพี่ป้างครับ ถือว่าเป็นเม็ดที่สองเลยครับเจ้าหนุ่ยทิ่มไป ฝั่งขวาสุดของหลวงพี่ป้างครับ
เปลี่ยนทรงฮะ หนึ่งต่อสี่
แต้มห่างกันที่สามแต้มเช่นเคยหนึ่งต่อสี่
ทีมเจ้าสนาม
หลงลูกเสิร์ฟครับ ตัดหน้าซ้ายได้ดีครับเกมเสิร์ฟของเจ้าปอน
มันใจเจ้าของที่ไหนมันใจเจ้าของที่ไหน
พร้อมนะครับ อ่าเดี๋ยวกองเชียร์วันนี้ถอยผมนี่น้ำตาลครับขยับคนข้างอีกนิดเดียวครับขอบคุณมากพร้อมนะครับ สองต่อสี่
แต้มสองต่อสี่ครับ หลวงพี่ป้าง โอ้ยไปไหนครับจังหวะนี้ โอ้ยจังหวะนี้ครับ
เจ้าสนามได้แต้ม
สวัสดีวันอาทิตย์ <laughs> ขอบคุณครับคน นะฮะ
เดี๋ยวราคาเปิดหรือเปล่า
สวัสดีคุณณรงค์ฤทธิ์ด้วยนะครับ
รับกองเชียร์ใครขึ้นหรือเปล่า
สวัสดีวันอาทิตย์ <laughs> ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกกำลังใจครับส่งผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official by แฮมนรจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนาม ก็ถือว่าเราจะไลฟ์สดเป็นคู่สุดท้ายครับเราก็จะเดินทางกลับบ้านครับ นะพรุ่งนี้เราก็พักผ่อนนะฮะเป็นวันหยุด เอาเลยครับกลับมาสู่เกมครับ
สักครู่นะ พร้อม สามต่อสี่
แต้มอยู่ที่สามต่อสี่ครับสวัสดีคุณโอสะพานแพงด้วยนะครับ โอ้ยจังหวะนี้หลวงพี่ป้างครับ
ทีมเจ้าสนามได้แต้ม
ลูกนี้
เจอดีว่ะ
กองเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านหน่อยนิดเดียวครับ
<laughs> กาแฟ เค บี พี ไม่ไหวแล้วครับ
ต้องเรียนต้องเรียนเคลียร์ให้ผมด้วยขอบคุณมาก
เอาละครับกลับมาสู่เกมครับ
เพื่อประโยชน์ของทีมตัวเองด้วยนะฮะขอบคุณมากนะ อ่ะพร้อ แต้มเท่าสี่ต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่เท่าครับเจ้าปอนเสิร์ฟ โอ้ยเฉือนนะครับ โอ้ยลูกนี้โอ้โห เกมจังหวะของเจ้าแบงค์นี่เก๋าประสบการณ์เหลือเกินครับ อือหือแตะด้วยหัวหยอดนิดนึงครับ เปลี่ยนทิศทางได้ดีครับจังหวะเตะเกมหน้าตาข่ายของเจ้าแบงค์ครับ
พร้อม สี่ ต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่เท่า อือหือเจ้าปอน สุดยอดแล้วครับจังหวะนี้เอาละครับ
โดดกระโดด
ทิ่มไปเท้าซ้ายของหลวงพี่ป้างครับจังหวะของเจ้าหนุ่ย
มันทุกคู่
สวัสดียามดึกด้วยนะครับสวัสดีเพชรปีนังด้วยนะครับ
พร้อม สี่ ต่อสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่เท่าครับสิบสองแต้มคือเส้นชัยที่ตั้งกติกากันไว้นะครับ
เป็นส่งนะ
ทีมใดถึงก่อนก็รับเงินรางวัลไปนะครับ
พร้อม อ่าเมียนมาขอไม่เหยียบเส้นนะขอความร่วมมือนิดนึง ขอบคุณมากพร้อมครับสี่
พอแล้วมันคันมันเก็บหรอ
ต่อสี่
สี่เท่า อืม จังหวะนี้ โอ้ยจังหวะของเจ้าหนุ่ยครับ เจ้าตัวเทคตัวได้ดีครับ
วัดกันที่เกม จริงๆนะเกมนี้ สำหรับกองหน้ามีปัญหานะ
จังหวะเทคตัวเมื่อกี้ครับ ของเจ้าหนุ่ย
ถ้ามีตะกร้อวอร์มเข้าสนามนักกีฬาอย่าหยุดเกมนะถ้าเป็นจังหวะได้เสียผมจะปล่อยตามน้ำเลยนะฮะเอาตามกติกานี้เลยนะครับ พร้อม สี่ต่อสี่
สี่เท่าครับ หลวงพี่ป้างครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ถือว่ากดดันเกมเสิร์ฟได้ดีครับเกมเสิร์ฟของเจ้าปอนสนเป็นคนนี้
กองเชียร์
เจ้าตัวก็ถือว่าเดี่ยวแปรข้ามฟรีก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับเจ้าปอน
ฝั่งนี้ขอถอยหลังเส้นดำได้นะฮะขอนิดเดียวครับนิดเดียว นะฮะขอถอยหลังเส้นดำนะกองเชียร์ที่ดูเท้าท่านด้วยที่อยู่ริมเส้นนะครับ ขอไม่เหยียบเส้นดำเป็นพอนะครับนิดเดียวครับนิดเดียว ขอไม่เหยียบเส้นดำนะถอยนิดเดียวพี่จ๋า อาป๋าเห็นแล้วก็ยังไม่ถอยให้เนาะ ถอยให้เตะถอยนิดนึงได้ไหมพี่จ๋า ถอยนิดเดียวขอบคุณมากนะขอบคุณมาก อ่า อ่ะต่อครับ สี่ต่อสี่
แต้มสี่เท่าครับ เจ้าปอนครับลูกนี้ เอาละครับสี่สิบห้าองศาทิ่มไปแล้วครับ เกมทำก็ไม่ถือว่าจะไม่ธรรมดาเลยครับ
ใครจะได้ลูก
เกมทำของเจ้าหนุ่ยครับ
ขอบคุณกองเชียร์ที่อยู่ริมเส้นที่ไม่ถลำเส้นให้กำลังใจขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีบอบินเบาร้อยเอ็ดด้วยนะครับ นะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
พร้อมนะครับ สี่ต่อสี่
แต้มสี่เท่า สิบสองแต้มคือเส้นชัยหลักนะครับ โอ้ยจังหวะนี้เอาล่ะครับ ได้กินกาแฟมาไหมเอ่ย โอ้ย เกมเปิดจังหวะหนึ่งก็ดีแล้วครับจังหวะสองไปไหนครับเกม ยกของเจ้าเหลือปีศาจคนนี้ครับ อืม กาแฟ เค บี พี นี่มาไม่เอ่ยวันนี้
ช่วยนะครับขอบคุณหลาย
<laughs> สวัสดีคุณสมทรงคนนอนดึกด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับในการกดไลค์กดแชร์ครับ
คิวต่อไปครับคู่ที่สิบเอ็ดครับ
เราจะไลฟ์สดผ่านเพจของบางกอกตะกร้อ Official
เรื่องเกม เจ้าสนาม
โดยแฮมนอลจุดครับเป็นผู้บรรยายเกมข้างสนามครับ
ขอไม่เหยียบ
เป็นการจะเจอกัน สามสาม ครับเป็นตะกร้อสเวตสายชิงเงินรางวัล
ขอบคุณมาก พร้อม พร้อมนะครับห้า
เหลือเฟือ เจ้าแบงค์และหลวงพี่ป้างครับ
ต่อสี่
จะเจอกับเจ้าหนุ่ยเจ้าปอนและ
แต่ก็ออก
ทางฝากฝั่งของเจ้าซากของตันครับจอมเก๋ามากประสบการณ์ครับคนนี้
สี่
เหลี่ยมมีอยู่ว่าเสิร์ฟแปดได้ทุกคนนะครับข้ามหัว แปดแลกข้ามระหว่างเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดแลกข้ามกับ เจ้าแบงค์ครับ ทิมไปแล้วครับ จังหวะนี้
เปลี่ยนส่งครับ พร้อม ห้า ต่อสี่
แต้มห้าต่อสี่โอ้ยเกมเสิร์ฟของเจ้าปอนครับ นี่แหละครับ ควบคุมจังหวะไว้หมดแล้วครับ จังหวะนี้
แต่
โอ้โห
ฝั่งตามเลือกเปลี่ยนฝั่งได้อยู่ที่ปีศาจเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนฝั่งครับ ปีศาจครับ
ปีศาจนำก่อนสี่ต่อหนึ่งตอนนี้เจ้าบ้านแรงที่แซงที่หกต่อสี่ลุ้นต่อที่ครึ่งหลังนะครับเพื่อนๆ ใครถึงเส้นชัยสิบสองแต้มได้ก่อน ยังไม่แน่นะครับอาจยังมีทั้งสองทีมนะครับ
ปาชาติกับโจ้ ลงได้เลยได้เตะหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนะฮะยังยังไม่รู้เลยยังไม่มีข้อมูลเลยครับ ไม่รู้ก็ทำมา
ขอบคุณครับพร้อมนะครับ หก ต่อสี่
แต้มอยู่ที่หกต่อสี่ครับห่างกันที่สองแต้ม ปีศาจครับ เจ้าแบงค์ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
โดดท่วมเลยครับจังหวะการทำของเจ้าแบงค์จังหวะนี้
พร้อม สี่ต่อหก
แต้มอยู่ที่สี่ต่อหกครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
อือหือเข้าช่องขาครับ ผิดพลาดเกมกันไปครับจังหวะของเจ้าแบงค์ปีศาจ
พร้อมครับหก ต่อสี่
แต้มอยู่ที่หกต่อสี่ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
ถือว่าเกมกดดันเกมเสิร์ฟของเจ้าปอนสนเบนถือว่า กดดันได้ดีนะครับโดยเฉพาะเกมเสิร์ฟของเจ้าตัว
เปลี่ยนส่งนะครับ สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ ขวาสุดครับ เจ้าหนุ่ย หลวงพี่ป้างพยายามจะไปบีบจังหวะหน้าตะข่ายครับ
พร้อม หก ต่อสี่
หกต่อสี่ครับโอ้ยลูกนี้เอาละครับ โอ้ยเกมเสิร์ฟหน้าตะข่ายครับจังหวะนี้
ทีมงานเจ้าสนามได้แต้ม
เสิร์ฟพลิกเน็ตมาครับจังหวะเกมเสิร์ฟ ของเจ้าซ่าของตันจังหวะนี้ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับ
วัดกันแล้ว
ห่างกันที่สามแต้มแล้วครับเจ็ดต่อสี่
พร้อม เจ็ด ต่อสี่
สายมาครับ
เหลือเหลือ เหลือ เหลือ ที่ชอบราคาไหนชอบราคาไหน มันเปิดมาลูกแรกบอกก่อนมันยกใกล้ต้องโยนบอกก่อนมันยกมาจากไกลๆ บอกหนุ่ยตีเงา ลูกสั่นปล่อยมันเลยเก็บไม่ได้หรอกไปเก็บลูกเงาเอา
พร้อม สี่ต่อเจ็ด
แต้มอยู่ที่สี่ต่อเจ็ดครับ
เสิร์ฟใส่บอกปอนนี้ไหนเห็นบ่
อือหือนี่ครับ
นั่นนั่นเห็นบ่ไอ้เหลือ
ก็เป็นเรื่องยากแหละครับจังหวะของหลวงพี่ป้างครับนะ ที่จะมาเก็บจังหวะหน้าตะข่ายของเจ้าหนุ่ยครับ เจ้าหนุ่ยก็ถือว่าทำลูกทำก็ดีอยู่แล้วแหละครับ
กองเชียร์เจ้าบ้านฝั่งนี้ถอยเส้นให้ นะพี่เสื้อเหลืองนะนิดเดียวนิดเดียวขอบคุณมาก พร้อมนะครับเจ็ดต่อสี่
เจ็ดสี่ครับ เจ้าเหลือ เอาเฉือนสี่ว่างเอ้ยจังหวะนี้เจ้าปอนครับ เคลื่อนที่รอแล้วครับอืมจังหวะนี้
ทีมงานเจ้าสนามได้แต้ม
<laughs> โอ้โห จังหวะของหลวงพี่ป้างจังหวะนี้ เกมเก็บเกมเกี่ยวดีเหลือเกินครับเจ้าปอนสวนเบนครับค่ายของเบนจัสลีครับ
แปด ต่อสี่
ส่งเข้าประกวดโดยเจ๊นางครับสวนเบน นี่แหละครับปีศาจ นี่แหละฮะ ในเมื่อเป็นแบบนี้เป็นบทลงโทษแล้วครับ อืม
ทีมงานเจ้าสนามได้แต้ม
วันนี้เกมเสิร์ฟด้วยแปรนะครับ ของเจ้าปอนสวนเบนนี่ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่าง
เนี่ย
สุดยอดครับกดดันเกมรับได้ดีเหลือเกินครับ
อยู่ที่ปีศาจตะกร้อนะฮะ จะแก้เกมยังไงนะพร้อมนะครับเก้า ต่อสี่
เก้าสี่ครับห่างกันที่ห้าแต้ม นี่ฮะจังหวะโอ้ย ไม่เข้าใจกันครับ เกมหน้าตาข่ายครับ ทั้งตัวทำและตัวรับครับหลวงพี่ป้างและเจ้าแบงค์ครับ
สิบสองไม่ดิวนะครับพร้อม สิบ ต่อสี่
ห่างเยอะครับสิบต่อสี่ครับตัดหน้าขวา เจ้าแบงค์ เอาเลยครับเกี่ยวได้ โอ้ย เจ้าหนุ่ยกล้าที่จะเล่นครับจังหวะนี้ อือหือจังหวะนี้ครับ เจ้าหนุ่ยครับ อืม
สนามได้แต้ม
โอ้เกมเปิดเกมรับของเจ้าหนุ่ยและเจ้าปอนสนเบน
แซงได้และแซงยาวขึ้นแท่นไปรอแล้ว
เข้าใจกันได้ดีครับ
อยู่ที่ปีศาจตะกร้อต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง แต้มในเกมสิบเอ็ด
เกมหรือไม่เกมครับ
ต่อสี่
สิบเอ็ดต่อสี่ อือหือลูกนี้ เจ้าแบงค์ประคองไปก่อน ทิศทางได้ครับ โอ้ยลูกนี้ อือหือจังหวะเกมยกจังหวะสุดท้ายครับ
ยังอยู่ฮะปีศาจตะกร้อ
มันล้นมาครับมันแรงไปครับ
พลิกเกมได้หรือไม่นะ
สามสิบลองสามสิบลอง ไอ้สามสิบลองร้อยเดียว
คะแนนถือว่าเป็นรองค่อนข้างเยอะพร้อมนะครับสี่ต่อสิบเอ็ด
สามสิบลองร้อยเดียว
สี่ต่อสิบเอ็ดครับ
ซื้อหวยไว้
อือ
เอีย
ไอ้ยี่สิบลองยี่สิบลองร้อยเดียว
หือ
ปีศาจตะกร้อได้แต้ม
ยี่สิบลอง อะไร
แต้มนำห่างครับ
ห้า ต่อสิบเอ็ด
แต้มห้าต่อสิบเอ็ด ขวาสุดครับ เจ้าหนุ่ยครับจังหวะเดียวครับ เจ้าแบงค์
แต่ก็ดี
เริ่มขยับจังหวะมาแล้วนะครับ
ปีศาจ ดูนะแสงคำแดง
อย่าประมาทนะครับเกมทำของเจ้าหนุ่ยหัวระเบิดครับ
จะเร่งเครื่องทันหรือไม่เลือกปีศาจก็
ค่ายของปีศาจนี่หลอกหลอนได้ตลอดเวลานะครับ
พร้อมหก ต่อสิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดครับ เจ้าหนุ่ยนี่แหละครับหลวงพี่ป้าง ประคองมาก่อน สวยไหมฮะจังหวะนี้ เจ้าหนุ่ย อืม ละเอียดอ่อน อ่อนช้อยตามระเบียบเลยครับจังหวะนี้ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของบรรดาแฟนเพจด้วยนะครับ แฮมนรจุดครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ
วัดครั้งที่สองครับ
Official ถือว่าเป็นเพจแรกครับในการที่ทำเพจขึ้นมาประมาณสองเดือนเต็มๆนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามบรรดาแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับเกมหรือไม่เกมครับกลับมาสู่เกมเจ้าหนุ่ยครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ เจ้าหนุ่ยเจ้าซะเจ้าปอนสนเบนชนะด้วยสกอร์
สนาม
สิบสองต่อเจ็ด
ชนะ สาม เกมนะของวัตถุ
รับรางวัล
ก็
ไปนะครับก็ถือว่าขอโทษขอโพยครับนะฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในการไลฟ์สดขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกรอยยิ้มทุกความรู้สึกที่
ภาพ
มอบผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official
นักกีฬา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณและสวัสดีครับ
คู่เอกจบ